ไม่ได้ชกมา 4 ปี เงาพระจันทร์คงเข้ามาเพื่อเป็นตัวสร้างสีสัน หรือทำให้รายการมาน่าสนใจมากขึ้นอะไรประมาณนั้น แต่ความจริงก็คือเป้าหมายของเธอคือแชมป์ครับ เธอสามารถทำทุกสิ่งอย่างเพื่อดูแลลูกให้ดีที่สุด แม้จะไม่สามารถชนะในเกมกีฬา แต่เธอสามารถชนะใจคนดูทั่วประเทศที่มองเห็นความเป็นนักสู้ของเธอ การกลับมาขึ้นเวทีของเงาพระจันทร์เนี่ยมันมีค่ามากกว่าเรื่องของผลแพ้ชนะครับ
Main Stand Story เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Fist Club คลับกำปั้นของคนรักสังเวียน by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Fist Club คลับกำปั้นคนรักสังเวียนนะครับ ช่องทางของเราเหมือนเดิมนะครับ Main Stand Thailand ครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ นี่คือเรื่องราวของนักสู้บนเวทีครับ ซึ่งหลายๆ ครั้งการเป็นนักสู้ของพวกเขานั้น สามารถส่งต่อในเรื่องของแรงบันดาลใจได้ โดยเฉพาะณปัจจุบันเนี่ยนะครับ เราต้องยอมรับว่าวงการมวยไทยของเรากลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง กลับมาได้รับกระแสความนิยมอีกครั้ง มันจึงเป็นเป้าหมายครับที่ทำให้ นักชกในรุ่นก่อนหน้านี้ หรือใครก็ตามแต่ที่อาจจะเลิกชกไปแล้วนะครับ หันกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ หันกลับมาเพื่อต่อสู้เพื่อฟิตซ้อมร่างกายและกลับมายืนหยัดบนเวทีได้ หนึ่งในนั้น มีหญิงสาวคนหนึ่งครับที่น่าสนใจ เธอมีชื่อว่าเงาพระจันทร์ลูกทรายกองดินครับ ต้องบอกว่าเธอเป็นนักชกระดับแถวหน้าของการมวยไทยนะครับแต่ว่าร้างราอาชีพไป เกือบ 4 ปีครับ และวันนี้เธอกลับมาอีกครั้งเพื่อไล่ล่าความฝันของตัวเอง รวมถึงครอบครัวและลูกของเธอครับ ใช่ครับ นี่คือชีวิตของนักมวยไทยคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวครับ ผู้ไม่เคยย่อท้อต่ออุปสรรคหรือด่านทดสอบใดๆครับ ต่อให้จะมีความท้าทายมากมายก็ตาม โดยเป้าหมายของเธอนั้นอยากจะจารึกชื่อของตัวเองบนหน้าประวัติศาสตร์ด้วยการเป็นแชมป์เวทีราชดำเนินให้ได้ เงาพระจันทร์ลูกทรายกองดินครับ มีชื่อจริงว่าอาลิสา เป็นลูกคนที่ 11 ของตระกูลยูฮันเงาะครับ เกิดและเติบโตในครอบครัวใหญ่ที่มีทายาทถึง 16 คนนะครับ และลูกๆทุกคนเนี่ยต่างใช้วิชาชีพมวยไทยในการต่อสู้ดิ้นรนเพื่อไขว่คว้าความสำเร็จในชีวิต โดยมีบังฤทธิ์ครับนพฤทธิ์ยูฮันเงาะหัวหน้าครอบครัวและเป็นคุณพ่อของเงาพระจันทร์เนี่ยถือว่าเป็นคนต้นแบบเลยครับในการสู้ชีวิต รวมถึงเป็นครูมวยคนแรกของเงาพระจันทร์ด้วย และลูกๆทุกคนช่วงแรกเนี่ยนะครับบังฤทธิ์ยอมรับว่าไอ้การที่จับเอาลูกๆมาหัดมวยไทยเนี่ยมันก็ดูเป็นเรื่องแปลกๆบางคนก็บอกว่าเขาบ้าหรือเปล่าแต่เนื่องจากในชีวิตตอนนั้นเนี่ยยอมรับว่าทางเลือกมันก็มีไม่มากนักนอกจากนี้สิ่งแวดล้อมใกล้ๆบ้านก็เต็มไปด้วยอบายมุขยาเสพติดเขาเห็นเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยตกเป็นทาสยาเสพติดเสียคนไปหลายรายบังฤทธิ์จึงตั้งปณิธานเอาไว้ว่าถ้ามีครอบครัวจะไม่ให้ลูกๆของตัวเองนั้นหลงทางไปกับสิ่งเหล่านั้นแน่ๆทำให้ เงาพระจันทร์และพี่น้องร่วมสายเลือดทุกคนครับได้รับการถ่ายทอดวิชามวยไทยเอาไว้เป็นวิชาติดตัวเพื่อยกระดับชีวิตให้มันดีขึ้นและที่สำคัญก็คือจะได้ห่างไกลจากยาเสพติดด้วยครับตอนแรกเนี่ยบังฤทธิ์ก็พาลูก2คนครับไปซ้อมที่ค่ายอื่นเป็นค่ายมวยแถวบ้านนะครับแต่ว่าดูแล้วไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรมากมายการดูแลก็ตามประสานะครับแค่พอมีพอกินไปเรื่อยมันจึงทำให้บังฤทธิ์รู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องจริงจังกันมากกว่านี้และในเมื่อเขามีวิชาหมัดมวยเนี่ยติดตัวอยู่บ้างครับจึงตัดสินใจลงมือเป็นผู้ฝึกสอนให้กับลูกๆเองเริ่มต้นด้วยการหากระสอบทรายมาแขวนบริเวณหลังบ้านนั่นแหละครับเริ่มต้นกันแบบอัตคัดกันไปก่อนแต่พอลูกๆคนอื่นมาเห็นครับอ้าวคราวนี้เริ่มสนุกก็เลยมาซ้อมกันหมดเลยครับสุดท้ายทุกคนจึงกลายเป็นนักมวยครับภายใต้ชื่อค่ายลูกทรายกองดินของบังฤทธิ์เองซึ่งตั้งตามชื่อแขวงทรายกองดินเขตคลองสามวานั่นแหละครับโดยมีคุณพ่อเป็นเทรนเนอร์คอยล่อเป้าให้คอยฝึกซ้อมให้ส่วนคุณแม่สอนสมรเนี่ยก็เหมือนเป็นผู้จัดการค่ายที่คอยดูแลในเรื่องของระเบียบวินัยความเป็นอยู่การจัดการทั้งหมดและจากความทุ่มเทของทุกคนในครอบครัวครับทำให้ลูกๆหลายคนเนี่ยสามารถสร้างชื่อเสียงได้ผลิดอกออกผลให้กับคุณพ่อคุณแม่ได้ชื่นใจแจ้งเกิดในวงการมวยไทยอย่างต่อเนื่องครับตั้งแต่ม่านฟ้าลูกคนที่3เพชรสุริยาลูกคนที่6และดาราทองลูกคนที่7จากนั้นก็ถึงรุ่นต่อมาครับเพชรอุมาเพชรสโรชาดวงดาวน้อยไอด้าจนกระทั่งมาถึงแสงอาทิตย์ครับที่ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงการเก็บตัวฝึกซ้อมที่สหรัฐอเมริกาเพื่อไล่ล่าความฝันในการเป็นแชมป์โลกให้ได้ส่วนตัวของเงาพระจันทร์เองก็ถือว่ามีฝีไม้ลายมือไม่แพ้ใครครับเชิงมวยยอดเยี่ยมเคยคว้าตำแหน่งแชมป์มาหลายรายการครับไล่ตั้งแต่แชมป์เวทีมวยราม100 Thai Boxing รุ่น 55 กิโลกรัมแชมป์มวยรอบซูเปอร์โฟร์มวยรอบมาราธอนรางวัลพระราชทานรุ่น 55 กิโลกรัม รวมถึงแชมป์ MPK Fighter รุ่น 55 กิโลกรัมด้วยในช่วงอายุสัก 19 ปีครับมันเป็นช่วงที่กำลังพีคมากๆร่างกายกำลังสดฝีไม้ลายมือความมั่นใจกำลังไต่ระดับสูงขึ้นไปเรื่อยๆซึ่งตัวของเงาพระจันทร์ก็มีแนวโน้มว่าจะไปทางนั้นครับนอกจากจะได้แชมป์มาหลายเส้นแล้วยังมีชื่อติดทีมชาติมวยไทยสมัครเล่นอีกด้วยเพียงแต่ว่าเส้นทางบนผืนผ้าใบเนี่ยหยุดชะงักลงครับเพราะเธอต้องหันไปโฟกัสให้กับการสร้างครอบครัวหลังแต่งงานและทำหน้าที่แม่บ้านอย่างเต็มตัวแต่แล้วมันก็มีมรสุมลูกใหม่เข้ามาทดสอบในชีวิตครับเธอตัดสินใจแยกทางกับสามีและกลายเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวในช่วงที่กำลังตั้งครรภ์ได้7 เดือนครับยากลำบากมากครับทุกอย่างต้องแบกภาระในการหาเงินเลี้ยงชีพและเธอพยายามทุกสิ่งอย่างครับเพื่อหารายได้ไม่มีเกี่ยงช่วยทำงานทุกอย่างช่วยพี่ชายทำ YouTube ไปเป็นเซลล์ขายสินค้าตามบ้านก็ทำมาแล้วซึ่งความยากลำบากตรงนี้มันก็เหมือนเป็นด่านทดสอบแหละครับแต่เงาพระจันทร์ก็ไม่ได้ มีความย่อท้อแต่อย่างใดครับยังคงพยายามอย่างเต็มที่ตั้งหน้าตั้งตาดูแลลูกสาวให้ดีที่สุดจนถึงวันหนึ่งครับมันก็มีความคิดแวบขึ้นมาอยากจะหวนคืนสังเวียนก็ได้พูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่ครับปรึกษาคนในครอบครัวแน่นอนครับว่าทุกคนต่างลงความเห็นว่าเอาเลยลุยเลยเธอยังมีสภาพร่างกายที่ดีและน่าจะกลับมาชกได้คราวนี้มันก็เหมือนชีวิตนักมวยไทยภาคที่2เงาพระจันทร์ตั้งหน้าตั้งตาฝึกซ้อมอย่างเต็มรูปแบบถึงแม้ว่าจะร้างสังเวียนไปนานถึง4 ปีก็ตามแต่เมื่อเธอได้กลับมาอยู่ในบรรยากาศที่คุ้นเคยได้กลับมาอยู่ในการดูแลในอ้อมกอดของครอบครัวของพ่อแม่ ซึ่งเป็นตระกูลมวยที่อบอุ่นอยู่แล้วนะครับและก็ได้รับการสนับสนุนจากทุกคนที่ใกล้ชิดทำให้ทุกอย่างนั้นเดินหน้าไปได้ด้วยดีกระทั่งได้รับโอกาสสำคัญครับในการเข้าร่วมชิงแชมป์มวยรอบ RWS Tournament รุ่นแบนตัมเวทผู้คนภายนอกอาจจะมองว่าไม่ได้ชกมา4 ปีเงาพระจันทร์คงเข้ามาเพื่อเป็นตัวสร้างสีสันหรือทำให้รายการมาน่าสนใจมากขึ้นอะไรประมาณนั้นแต่ความจริงก็คือเป้าหมายของเธอคือแชมป์ครับมุ่งมั่นจะเป็นแชมป์ให้ได้ซึ่งนอกจากจะเป็นเกียรติยศแล้วรวมถึงมีเงินรางวัลก้อนโตกว่า3 ล้านบาทอีกหนึ่งเหตุผลสำคัญที่เธอตั้งใจมากๆก็คือต้องการจะสานฝันแทนไอดาผู้เป็นน้องสาวที่ไปไม่ถึงฝันในการแข่งขัน RWS ซีซั่นแรกนั่นเองครับและการแข่งขันครั้งนี้ครับเงาพระจันทร์ก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับทะลุไปถึงรอบตัดเชือกได้สำเร็จโคจรมาเจอกับกระดูกชิ้นโตเลยครับและก็เป็นเต็งหนึ่งของรุ่นนั่นก็คือโสมรัศมีมานพมวยไทยยิมที่มีตำแหน่งแชมป์ RWS รุ่น 112 ปอนด์จากซีซั่นก่อนเป็นเครื่องการันตีฝีมือครับและการชกมันก็เต็มไปด้วยความเข้มข้นแต่สุดท้ายเงาพระจันทร์ก็ไม่สามารถต้านทานความแข็งแกร่งและฝีไม้ลายมือของนักชกรุ่นน้องได้ครับเธอแพ้คะแนนต่อโสมรัศมีไปแบบเอกฉันท์ตกรอบรองชนะเลิศไปอย่างน่าเสียดายแต่อย่างน้อยที่สุดครับบรรยากาศหลังจากจบไฟนั้นเนี่ยเธอได้รับเสียงปรบมืออย่างกึกก้องส่งกำลังใจมาถึงจากผู้ชมในเวทีอย่างล้นหลามซึ่งมันเป็นการบ่งบอกครับว่าทุกคนนั้นยอมรับหัวจิตหัวใจของการเป็นนักสู้ของเธอไม่มีย่อท้อไม่มีถอยและนี่คือความภาคภูมิใจจากนักสู้ตระกูลมวยรายนี้ครับแม้ว่าในรายการ RWS Tournament ครั้งล่าสุดจะไม่สามารถคว้าแชมป์มาครองได้แต่สิ่งที่ทุกคนมองเห็นมากกว่านั้นครับก็คือจิตวิญญาณเนี่ยแหละครับจิตวิญญาณของการเป็นนักสู้และจิตวิญญาณของการเป็นแม่คนครับเธอพร้อมเธอสู้เธอไม่ยอมแพ้ไม่มีหันหลังให้กับอุปสรรคใดๆทั้งในและนอกสังเวียนเพราะเธอต้องการจะทำให้ชีวิตของลูกสาวของเธอครับน้องไบรนี่เติบโตขึ้นอย่างดีที่สุดเงาพระจันทร์เคยกล่าวไว้ว่าเธอสามารถทำทุกสิ่งอย่างเพื่อดูแลลูกให้ดีที่สุดแม้จะไม่สามารถชนะในเกมกีฬาแต่เธอสามารถชนะใจคนดูทั่วประเทศที่มองเห็นความเป็นนักสู้ของเธอและแน่นอนว่าเธอจะไม่มีทางยอมแพ้อย่างแน่นอนและจะคงยืนหยัดสู้ต่อไปณปัจจุบันนะครับเรื่องราวในชีวิตของเงาพระจันทร์นั้นถูกถ่ายทอดออกมาหลากหลายช่องทางมากๆนะครับทั้งผ่านทางโซเชียลมีเดียของตัวเองครับ Facebook Instagram TikTok จนกลายเป็นที่รู้จักในวงกว้างมีผู้ติดตามนับแสนคนที่สำคัญครับประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมาของเธอเนี่ยยังถูกนำไปถ่ายทอดในรูปแบบต่างๆเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับใครอีกหลายคนไม่ว่าจะเป็นยาสีฟันยี่ห้อดังคอลเกตครับที่หยิบเอาแง่มุมชีวิตของการเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคจนทั้งกลับมาสร้างชื่อบนสังเวียนได้อีกครั้งภายใต้ชื่อแนวคิดยิ้มสู้และล่าสุดเนี่ยนะครับฝ้ายกติมาครับนักร้องสาวชื่อดังจากภาคใต้เจ้าของเพลงดังชวนน้องล่องใต้เนี่ยได้นำเอาแรงบันดาลใจจากการต่อสู้ชีวิตของเงาพระจันทร์เนี่ยมาแต่งเป็นเพลงใหม่ครับชื่อว่าเพลงวันต่อวันเพื่อส่งต่อพลังงานบวกของชีวิตไปสู่คนที่กำลังย่อท้อให้กลับมามีกำลังใจอีกครั้งมันบ่งบอกครับว่าการกลับมาขึ้นเวทีของเงาพระจันทร์เนี่ยมันมีค่ามากกว่าเรื่องของผลแพ้ชนะครับเพราะความเป็นนักสู้ของเธอเนี่ยแหละครับและพร้อมที่จะยกระดับขึ้นไปเดินหน้าเพื่อให้ล่าความสำเร็จเกียรติยศเพื่อความภาคภูมิใจของตัวเธอของครอบครัวและแน่นอนครับของลูกสาวไบรนี่ของเธอ เราไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วเงาพระจันทร์จะไปถึงแชมป์อย่างที่เธอหวังไว้หรือเปล่าโดยเฉพาะแชมเปี้ยนของเวทีราชดำเนินแต่เรื่องราวชีวิตการต่อสู้ของผู้หญิงคนหนึ่งครับของคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวคนนี้ผมว่าสุดท้ายแล้วน่าเคารพและน่ายกย่องอย่างมากครับ เอามาส่งต่อพลังงานบวกครับนี่คืออีกหนึ่งชีวิตที่เป็นตัวอย่างที่น่าสนใจจริงๆครับ แสดงความเห็นเข้ามาได้นะครับขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามครับผ่านช่องทาง Main Stand Thailand ของเราไว้ด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ